สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพริกหวานสายสล็อตนะคะทุกคนคิดถึงจุงเบย วันนี้เราพาทุกคนมาหาอาแปะนะคะ ทุกคนไม่ได้มาเล่นนานแล้วเกมนี้นะคะ ทุนเราก็มีอยู่ประมาณ เนี่ยนะคะแสนแต่ว่าพริกจะเล่นแค่นี้ค่ะ745 บาทนะคะ เรา bet แบบ ค่อยๆไต่ bet นะ bet แบบน่ารัก3 บาทกรุบกริบยุบยิบก่อนนะคะ ทุกคนซื้อไปที่150 บาท จำไว้นะคะทุน745 บาทนะคะ วันนี้พี่จะทำได้เท่าไหร่นะจ๊ะ หมุน <laughs> ตื่นเต้นอีกแหละ ไม่ชอบ ไม่ล้าง <laughs> หมุนเอ้าทำไม แบตเตอรี่ฉันแบบว่าไม่พูดเลย เดี๋ยวนะคะ โอเค โอ้ย เย็ดไหม อะไรวะ เอาใหม่ค่ะทุกคน <laughs> ลืมค่ะทุกคนกินขนมจุกจิกจุกจิกอยู่ ไม่ชอบการหมุนเลยอะ ตื่นเต้นตลอด ตื่นเต้นตลอด โอเค เอาสักแบบ16 16นะทุกคนนะ ถ้าทำได้นะ16หรือ18ดี เลยไป โอเค very good โอเค เกือบไปแล้วอะ บูดบิดมากแม่อ้าย โอ้ อยากจะเอาโต๊ะโขกหัวโขกโต๊ะ10 ทีเลย เอาเป็นว่าดิฉันขออนุญาตเล่นเองดีกว่าค่ะ ไม่ต้องไปไอ้นี่มันละ ช่างแม่มันเถอะ โอ้ย ทุน745 บาทนะคะทุกคน ใครมีเกมอะไรแจกดีๆแนะนำหน่อยนะคะ อือหือ โอ้โห โอ้วายมาแล้ว โอ้โห เล่นเองแตกง่ายดี แตกดีกว่านะทุกคนนะ โหวายมาอย่างนี้ โอ้ก็สวยดีครับ ก็สวยดีครับ อาแปะไม่เคยทำให้ผิดโอ้โห ดอกนี้สวย มึงเป็นไงล่ะ จุกไหมล่ะ โอ้โห ดูไหลยาว โอ้โห ไม่ต้องไปซื้อให้เสียเวลาเลยทุกคน โอ้โห ดอกนี้ชิงฉับมาอย่างสวย โอ้โห โอ้โห อีก30หมุนนะคะ ลุ้นขี้หดจดหายเลย ไม่พูดไม่จาสักคำ นี่โอ้ มา ตัวเดียว ตัวเดียว ตกลงมา โอ้โห วายมาอีกแล้ว โอ้โห อย่างสวยอ่ะทุกคน มันต้องอย่างนี้ดิ ลุ้น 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 โอ้โห 58 บาทเป็นไงล่ะ scatter มา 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 มึง มาแล้วทุกคน โอ้โห ขออะไรได้อันนั้น งงมาก ปังไม่ไหว บอกเลยปังไม่ไหว ใครอยากปังก็ตามพริกนะ ไม่ชอบนะ ไม่ชอบอีตรงมาหมุนนี่แหละอะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห เกือบเอาชีวิตไม่รอดอะ เออ เฮ้ย กี่หมุนดีอะทุกคน หัวใจจะวาย อย่างวะ อย่างวะ เอา12 เอา14 14แล้วกันค่ะทุกคน พอดีพองาม หรือ16ดี 14พอละ อย่าโลภ อย่าโลภ เดี๋ยวมันจะแบบไม่ได้ Oh my god โอเค 14พอนะทุกคนนะ โลภทีไรพังตลอด โอ้ย ไม่เข้าเลยอ่ะ ไอ้อย่างวะ โอ้ย โอ้ย ไอ้อย่างวะ เออ เออ มันต้องอย่างนี้ อีก200เท่าทุนนะ อย่าทำไปเล่นไปนะ มันไม่โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะวันเนี้ยมันเป็นยังไง ฉันเดินออกจากบ้านก้าวขาไหนออกวะนี่เหรอ จะปังก็ไม่ปัง โอ้โห ดูทุกคนอุตส่าห์ได้ได้175 บาท คุ้มค่าทุกนาทีเลยนะนี่ ข้างนอกแตกดีกว่านะมันไหลยาวดีกว่าทุกคน โอ้โหดูดิ ปังไม่ไหวดูดิ scatter มาอีกรอบนึงฉัน ขำจากเลยนะโอ้โหไม่มา เพิ่ม bet เป็นสัก10 บาทดีไหมนะ เอาอีกแล้วรวบอีกแล้ว <laughs> โอ้โหวายมาเต็มหน้าแบบนี้มึง โอ้โห ดูถ้าเกิดแบบ10 บาทนะมึงเอ้ย โอ้ย เสียดายจุงเบยอะ น้องขอสัก10 บาทนะคะทุกคนแต่ว่าหมุนเองค่ะเข็ดแล้วกับการซื้อเนี่ยไม่ต้องซื้อมันละ ซื้อไปก็ โอ้วายมาอีกแล้วเป็นยังไงล่ะ จุกขี้ไปเลย วันนี้ฟีลลิ่งฉันอาจจะไม่ได้เสียงดังนะคะทุกคนมันแบบกลัวข้างห้องเขารำคาญ โอ้โหเสียดายฉิงมากถ้ามึง โอ้ย แต่คิวเริ่มกินแล้วอ่ะทุกคนนั่งเก่ง วายมา ก็สวยดิโอ้โหมึง กูจะเข้าไปเล่นเองเด้ โอ้ เพิ่มเบ็ดแล้วเสียว่ะทุกคน มันไหลแต่มันได้แค่แบบบาท2บาทเงี้ย หมุนที10บาทอย่างเงี้ย ได้2บาทเนี่ยมันคุ้มไหม เออวายมาแล้ววายมาแล้ว โอ้โห ไหนดูดิ กูกดเองก็ได้ มันต้องถึงมือแม่แล้วมั้ง ขอญาตกดเองนะพี่น้องนะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย มันไม่คืออีกแล้วค่ะทุกคน ไม่เป็นไรเราก็วันนี้ที่เล่นนะคะกำไร10,000นะคะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้ตั้งเป้าไว้แค่700กว่าบาท 745 บาทใช่ไหมคะ ตอนนี้เราได้เสียมันไปแล้วนะคะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปอื่น เอ้ย เกมอื่นนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า